เอาเลยนะผมกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้กลับมาอยู่กับช่องเดิมกันอีกแล้วนะผมช่องที่หายไปเป็นระยะเวลาตั้ง หนึ่ง ปีเลย ก็คือช่อง SKTER_TV นะครับผมวันนี้เรามาอยู่กับเกม Anime Dimension นะครับผมซึ่งเป็นการสรุปอัปเดต Solo Leveling Update ครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมมีเวลาน้อยนะครับผมเพราะฉะนั้นผมจะไปอย่างไวๆถ้าพูดผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับผมอย่างแรกเลยนะครับผมโค้ดใหม่ครับผมขึ้นตรงกลางหน้าจอแล้ว แล้วก็อยู่ด้านล่างคลิปนะครับผมสามารถเอามาใส่ในเกมกันได้เลย และสำหรับใครนะครับผมที่ขี้เกียจดูคลิปนี้แล้ว คุณผู้ชมสามารถเข้าเกมมา และกดขวาบนดูโน้ตอัปเดตได้เลยนะครับผมซึ่งโน้ตอัปเดตก็จะบอกนะว่าอัปเดตนี้มีอะไรบ้าง แต่ว่าการที่เราทำคลิปนั้น เราก็จำเป็นต้องบอกนะครับผมว่าอะไรบ้างที่เพิ่มเข้ามาในอัปเดตนี้นะครับผมสำหรับอย่างแรกเลยนะครับผมก็คือด่านใหม่ครับผม ก็เดี๋ยวผมจะพาไปทัวร์ด่านด้วยเนาะโอเค อย่างไปอย่างอย่างไป อย่างต่อไปนะครับผมก็คือตัวละครใหม่นะครับผมตัวละครใหม่ดูจากไหน คุณผู้ชมสามารถกด shop มา และกดมาที่ character นะครับผมก็จะเป็นตัวเพชรเนาะรอบนี้เป็นตัวเพชรนะครับผมไม่มีตัว raid เข้ามานะครับโอเคก็จะเป็นตัวละครของซงจินบูนะครับผมในร่างที่อ่ายังไม่ได้เก่งมากนะครับผมเหมือนถ้าผมจำไม่ผิดชุดนี้มันจะไป อยู่ในฉาก ที่มันต้องไปสังหาร เจ็ด คนนะครับผมถ้าผมจำไม่ผิดเนาะผมพูดแค่นี้แล้วกันเดี๋ยวมันเป็นการ spoil โอเค อย่างต่อไปนะผมก็คือชุดใหม่นะผมซึ่งชุดใหม่นะผมจะขึ้นให้คุณผู้ชมดูตามตรงนี้เลยนะครับผมโอเค ผมขี้เกียจเปิดแล้วเนาะโอเค ต่อไปนะผมก็คือ New ยู จี ซี ใหม่นะครับผมอันนี้นะครับ Map Dimension นี้แจก ยู จี ซี ฟรีมาหลายครั้งแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นอีกครั้งหนึ่งที่แจกใหม่อีกรอบนึงคุณผู้ชมสามารถดูได้ทางซ้ายเลยนะครับผมจะมีคำว่า free ยู จี ซี อยู่นะครับผมกดขึ้นมา รอบนี้ก็จะเป็นเคียวนะครับผมเป็นเคียวที่ เอ่อผมหน้าตายังไงเดียมันเออมันอย่างนั้นแหละผมไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะ <laughs> โอเค ก็จะเป็น ยู จี ซี ฟรีนะครับผมก็คือเล่นให้ครบ สามพัน นาทีนะครับ แล้วเราก็จะได้มันมา อย่างต่อไปนะครับผมก็คือ Level Dimension นะครับผมธีม Lobby นะครับผมสำหรับธีมนี้ก็จะเป็นธีมของ Solo Leveling นั่นเอง แต่ผมดูไปดูมามันเหมือนออกเว Sword Art มากกว่านะ คุณผู้ชมคิดเหมือนผมหรือเปล่าก็ลองเข้ามาแล้วเดินดูได้เลยนะครับผมมันดูธีมเหมือน Sword Art มากกว่าเลย โอเค อย่างต่อไปนะครับผมก็คือการที่เขาปรับให้ Level Up ถึง Level หนึ่งร้อยหก นั้นง่ายขึ้นนะครับผมซึ่งผมไม่รู้มันยังไงเนาะแต่ว่ามันเขียนอยู่ในโน้ตอัปเดตเนาะเนี่ย คุณผู้ชมสามารถกดและดูได้เลย Level up to หนึ่งร้อยหก นั้นง่ายขึ้นนะครับผมผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันง่ายขึ้นยังไงเนาะและอย่างต่อไปก็คือ character ที่สวมใส่และ costume ที่สวมใส่จะถูกทำให้เด่นขึ้นนะครับผมอันนี้ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเด่นขึ้นนี่คือยังไงของมันเหมือนกัน เด่นขึ้นผมก็ไม่เข้าใจนะครับผมโอเค ก็สำหรับอัปเดตนี้มีเพียงเท่านี้นะครับผมต่อไปก็จะเป็นการโชว์ effect skill ของตัวละครใหม่และพาเดินเล่นในด่านใหม่นะครับผมสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้จริงๆนะครับผมฝากกดไลค์ Subscribe ด้วย ผมจะกลับมาลงคลิปแล้วจริงๆนะครับผมรอบนี้กลับมาลงคลิปแล้วจริงๆ โอเคสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ที่เพียงเท่านี้เชิญรับชม Effect Skill และก็ด่านใหม่ได้เลยเต็มที่นะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. On we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. We'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.